สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมารายงานตัวเหมือนเดิมวันนี้อยู่ในช่วงเจ็ดแปดเก้าชี้มวยเด็ดนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดทางหน้าจอช่อง เจ เค เอ็น ก็ติดตามกันเหมือนเดิมเลยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ตัวแรกที่ชอบเน้นๆเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์นะครับผมดูว่าแกร่งกว่าธงชัยนุ้ยศรีมุมเมืองปั้มกันไปปั้มกันมาเพชรมนตรีไม่แพ้มวยเข่านะครับชอบเพชรมนตรี แล้วก็คู่รองครับคู่นี้วูบวาบวูบวาบแน่นอนมัจจุราชมาแล้วนะครับมัจจุราชลูกศิษย์จตุปอพงสว่างก็เจอกับไอ้ปากแดงเพชรบุญอุ้มศิษย์จ่าอุ้มนะครับผมชอบมัจจุราชนะครับหัวใจนี่แหมมันดวงใหญ่กว่าแล้วก็เคยชนะมาด้วยก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับส่วนคู่เอกเชนเพชรนาคานะครับมวยฝีมือตีนซ้ายยอดเยี่ยมเลยเจอกับ ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสูงเข่าแหลมแทงเจ็บแต่ว่าความเป็นมวยยังสู้เชนไม่ได้ผมชอบเชนเพชรนาคาฝากไว้สามตัวนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดทางหน้าจอช่อง เจ เค เอ็น วันนี้ครับ